โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ในระหว่างกลางวันให้แสดงการกระทำเพื่อการเลี้ยงชีพร่างกายของลูก และนั่งลงในเวลากลางคืนและตรึกตรองความรู้นี้ จดจำพ่อทำสติปัญญาของลูกให้ควงวงจรในการตระหนักรู้ในตัวเอง แล้วความซาบซึ้งของลูกจะขึ้น คำถามของเมอรีในวันนี้ลูกคนไหนที่มายาไม่ปล่อยให้นั่งอยู่ในการจดจำได้ คำตอบมายาจะไม่ปล่อยผู้ที่นั่งอยู่ในการจดจำได้ ผู้ที่สติปัญญาของเขาติดกับอยู่กับใครคนใดคนหนึ่งผู้ที่สติปัญญาถูกล็อก และผู้ที่ไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนอย่างดี พวกเขาไม่สามารถที่จะคงอยู่อย่างมันมนาบาปได้ สติปัญญาของเขาจะไม่ทำงานเพื่องานรับใช้ด้วยเช่นกัน เพราะการไม่ได้ทำตามสีหมัด พวกเขาประณามชื่อของพ่อ และหลอกลวงท่าน และดังนั้นการลงโทษก็จะต้องได้รับประสบการณ์ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ให้ทำงานรับใช้ทางจิตวิญญาณที่จะทำมนุษย์ให้เป็นเหมือนกับเพชร อย่าได้ให้สติปัญญาของลูกพัฒนาความสงสัย ขณะเดียวกันหยุดศึกษาเล่าเรียน ให้คงอยู่อย่างเป็นผู้ดูแลผลประโยชน์ จุดที่สองในขณะที่แสดงเพื่อการกระทำเพื่อการเลี้ยงชีพร่างกายของลูก ลูกจะต้องจดจำพ่อ ให้เคลื่อนไหวไปในขณะที่พิจารณาว่ามีประโยชน์สำหรับลูกที่จะทำตามสีหมัดอย่างต่อเนื่อง อย่าได้ทำตามคำบงการจิตใจของลูก พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้เพียรพยายามอย่างจริงจัง และใช้พลังความคิดและคำพูดอย่างแม่นยำและเต็มไปด้วยพลัง ขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้เพียรพยายามอย่างจริงจัง และใช้พลังความคิดและคำพูด อย่างแม่นยำและเต็มไปด้วยพลัง ผู้เพียรพยายามอย่างจริงจังก็คือลูกๆผู้ที่กำลังจะไปสู่ระดับแรกๆ ใช้พลังความคิดและพลังคำพูดอย่างแม่นยำและเต็มไปด้วยพลัง พวกเขาไม่ได้เป็นผู้ที่หละหลวมอยู่ในนี้ พวกเขานั้นจะจดจำคติพจน์ พูดน้อยพูดค่อยพูดอ่อนหวานอยู่เสมอ ทุกคำพูดของพวกเขานั้นยกยุคและยุติยุค พวกเขาจะพูดคำพูดที่จำเป็นและพวกเขาจะไม่สูญเปล่า พลังงานในการพูดคำพูดที่ไร้สาระใดๆหรือคำพูดที่ขยายความใดๆพวกเขานั้นจะอยู่ในความสันโดษตลอดเวลา คติพจน์ในวันนี้ จงมาเป็นผู้ทำลายการติดยึดอย่างสมบูรณ์ การเป็นผู้ทำลายการติดยึดนั้นก็คือคนผู้ที่ ละเลิก จิตต่างๆในสำนึกของคำว่าของฉัน ผู้ทำลายการติดยึดอย่างสมบูรณ์ก็คือผู้ที่ ละเลิกแม้แต่สิ่งต่างๆต่อสำนึกของคำว่าของฉัน อัจฉะโอมชานติ